หมวด 3 1. ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ 2. ญาณคือความรู้ว่า เมื่ออุปาทานไม่มี ภพย่อมไม่มี 3. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ 4. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่ออุปาทานไม่มี ภพย่อมไม่มี 5. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ 6. ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่ออุปาทานไม่มี ภพย่อมไม่มี 7. ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตติติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา